กระปาด ท่านผู้ชมเลย บ่มีอาหารแรงกิน นะ เออได้สิเอาตัวนี้แล้วกินแรง มันใส่ผักให้คักกันนะ พวกหยดของขอกของแค้นบ่ได้หักมาเลย
บ่งงอ่ะ
มองจอดรถนะนะกงใหญ่หนึ่ง
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมหมดสุขุสุคน คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจอยคือเก่าท่านผู้ชมมื้อนี้บ่าวจอยเดินทางเข้ามาป่าแล้วท่านผู้ชม ฮอดหมองเฮาอยู่แล้วท่านผู้ชม ข้างหลังนี่คือแคมป์ กำลังเฮ็ดแล้วใหม่ๆท่านผู้ชม อ่ะมื้อนี้มากับทีมงานเฮาคือเก่า เฮามานอนแคมป์ห้วยคือเก่าท่านผู้ชมอาศัยว่าได้น้ำใส่ น้ำกินท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ ทีมงานเฮากับมากับบ่าวผู้ไทยคือเก่ามื้อนี้
สวัสดีทุกคน มาเข้าก่อน
บ่าวซิด บ่าวตันเพิ่น นายพรานใหญ่แล้วมื้อนี้มอบหน้าที่ให้เพิ่นเป็นนายพรานใหญ่ อันนี้แคมป์เฮานอนนี่แหละคืนนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม แนวหาอยู่หากินเฮาเข้าป่าครั้งนี้นะ นี่ท่านผู้ชม
รูดมันนาน
อ่า กับดักหนูเฮาสิมาใส่ ละกับบ้านบ่าวจอยเอิ้นละกับกับดักหนู มีอันของแต่ละคนมีอยู่ประมาณสิบอัน แล้วก็ ขาดบ่ได้เลยนี่ มอง เพราะว่าอยู่ใกล้น้ำห้วย ต้องได้ใส่มองเพื่อได้ปลามากินอีกท่านผู้ชม
เงียบเงียบ เงียบ
ทีมงานเฮาก็ได้พามากระบก สิไปเฮ็ดเป็นเหยื่อ ใส่กับดักหนู
เห็นบ่นอนใจ อะไร มันเทิงฮาโลงอยู่ฮะบ่เป็นหยัง
ทุบเอาสบายกว่า มากระบกอันนี้แหละเฮาสิเอามาใส่อะนะ เฮ็ดเป็นเหยื่อหนู กับดักกับดักเฮานะ ผู้หนึ่งสิบอันท่านผู้ชมของบ่าวซิดบ่าวผู้ไทย มาลุ้นนำกันของไผสิมานมานี่ท่านผู้ชมไปไปใส่เลยท่านผู้ชม เพื่อมันเพื่อเป็นทางเที่ยวของมัน เอาใส่ปลาไว้นี่ให้มันเลาะมันสิเลาะมาตามนี้ วังนี่ปลาปลาลายท่านผู้ชม เป็นปลาบ่ ปลาลายแท้ ผู้คนไปพุ่นมาละ หลังจากใส่ ต่อกับดักหนูแล้วแล้วก็ ออกมาหาเลาะลัดแรงกันท่านผู้ชม เพื่อเพื่อมันมาน เลาะเขาดงใหญ่ก่อน ตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงหรือห้าโมงแล้วท่านผู้ชม มาลัดแรงเบิ่ง แต่มันนี่ลมออก ลมแห้ง บ่อยากบ่อยากเข้าทาปานใด บ่อยากคักปานใด มันมีลม ลมแห้งๆมัน กลับก่อนท่านผู้ชม บ่เห็นหยังเลยมื้อนี้เงียบคักเงียบแน่ลมออกนะท่านผู้ชม ลมพัดแห้งๆเงียบคักขนาดขึ้นดงใหญ่เลย ยังบ่เห็นหยังมื้อนี้ยังเงียบคัก ขนาดเสียงนกยังว่าบ่อยากได้ยินละเสียงนกกะ เอ้ามีแต่เมื่อนี่ละกะ ฮอดแคมป์แล้ว สิหายามมองนะบัดนี้นะ ถ้ายามมองบ่ได้แล้วแล้วแล้วบ่มีอาหารกินแล้ว มีแต่ ตัวพึ่งสุดท้ายแล้วมันยามมอง เพราะว่าคนเขาใส่มองไว้แล้วอยู่อยู่ อยู่ห้วยนะท่านผู้ชม ส่วนมืออื่นนี่มัน ยามกลับหนูหรือกับดักหนูที่ใส่ปลาไว้ฮะ ไปเมื่อแคมป์มาเนี่ย อ่ามาฮอดแคมป์แล้วท่านผู้ชม มืดแล้ว ได้ในพานตัน มานี่บ่
นี่เด้
<laughs> โอ้ได้ปลาวะ
ได้ปลาตัวหนึ่ง
เอาหมูป่า
ไปยิงนกก็ได้ปลาเนาะไปหาอันนั้นน่ะพิลึกเลย
เออ
ขึ้นโคก ไปยิงนก มันได้ปลาลงมา
แคม ปลาต้นไม้หักไว้ถ่าเลย
เบาไทยนะ
พิลึกเลย
เป็นผู้ชำนาญการ
อันนี้บ่อาหารแรง
เออนี่ได้หันเลย
โอ้
พูดแล้วผมมา พูดแต่เยอะแล้ว
<laughs>
ตามมาจะเป็นเหรอ
ลมเนาะ
มันหล่มเพราะว่า
กระปาด โอ้ ไปแล้ว ลักเลยเสียออกมาหา เงี้ยง ก้านเขียดท่านผู้ชมได้เห็นหนู เอาเพิ่นซักบาทหนึ่ง เพราะว่า เรียบร้อย หนูทองขาว เออเอาก่อน พอดีได้อาหารแรงท่านผู้ชมเหรอ บ่มีอาหารแรงกิน นะ เออได้สิเอาตัวนี้แล้วกินแรง จับแคมเข้าไปนี่
ยังบ่ได้จับตอนนี้ก็ยังบ่ได้ถ่ายตอนนี้ก็ตอนนี้
หนึ่งเข่าท่านผู้ชมเหรอหนึ่งเข่าแล้วก็ บ่าวไทยเพิ่นก็คั่วหนู
เผาหนู ลาบหนูจุ่มหนู
ได้หนูนี่เนาะได้อันยังก็เฮ้ยคือเห็นปลาแล้วก็มีเขียดพร้อมบ่
เยี่ยม
อาหารแรงเฮามื้อนี้
ปลา
มีหน่อไม้เผานะปะปนกันไป สำนี้แล้วท่านผู้ชมเบ่มาหากินอยู่ในป่าก็กิน เล็กๆน้อยๆพอได้กิน ต่างมาพักผ่อนหย่อนใจ อยู่กับธรรมชาติพร้อมท่านผู้ชม คือตอนใหญ่เลย
แน่บ่
อืมคือตอนน้อยเอา
นี่นี่ มันชุบมันมันหยุดอยู่ได้ โอ้หอมเลย
โทรมาอีกคอย
ขนาดดิบหอมเลย
หนูสดๆมันแบบนี้แล้วเหรอ หอมอยู่แล้ว เอาเผาสดๆเด้
ได้มาเดี๋ยวนี้เนาะ
อ
เรียบร้อยไปเบิ่งอยู่เนี่ย
อาหารสดๆมัน คัก เมนูยังบ่าวไทยมื้อนี้เฮานะ
มื้อนี้มื้อนี้ เมนูประชม มื้อนี้นะเฮาสิลาม ลาม โนป่าเขตคือกัน
อยู่นำกันเลยเนาะ
อ่ะครบ
ครบโอ้คักคักคัก ข้าวเฮาอายหรือบ่บ่สิ
อ่าเริ่มอ้ายแล้ว นี่ ใกล้ชุกแล้วใกล้ชุกแล้วอดเอาอดเอา
มื้อนี้บ่าวผู้ไทยเด้เป็นคนเป็นอ้ายเลี้ยงท่านผู้ชมเอ้ยเพิ่นรับเป็นอ้ายเลี้ยงมื้อนี้ ได้กินฝีมือบ่าวผู้ไทย
แซ่บๆไม่แซ่บเลย
ต้องแซ่บอย่าลืมใส่แป้งนัวหลายๆ
สบายสบายมาสมน้อยแล้วถึงจะ
เอาหัวเชียงไคนี่ล้างมาแล้ว
มา
ซอยใส่เลย
ใส่จากสองหัวสามหัวสองหัวก็ได้เหรอ
ใส่หลายๆรสจึงหอม
บ่จงไว้แน่มึงเถอะเฮาได้หมูป่าได้มื้อเช้า
แม่นเด้ <laughs> มาได้เลยครับ
โอ้ย
เต็มกระบังเลยเนี่ย
เออ
เออ
ยังยังก็หอได้บะ
บ่มีบ่ได้ใส่ผักเลยนะเฮ้ยคันใส่ผักให้คักกันนี่
อืม
พวกยอดของขอกของแคนบ่ได้หักมาเลย
กระบองห้องมา
มองจอดรถนะนะกงใหญ่
เด้อ
อืม
เอ๊ะ
น้ำแห้งเด้อบ่จ๊ะ
อืม โอ้ อืม
อ่านี่อาหารการกินเฮาท่านผู้ชมเว้ย มามามากินข้าวนำกันกินข้าว กินข้าวแรง
เอาเด้อ
หอมหอมหนูเนาะ
หนู ปลาเขียดนำกัน
บังวะ
บังบังบัง
เอาลำหองหลอก อืม ครับครับ
เป็นแบบแกงรวมเลยเนาะเฮ้ย
หลามรวม ว่า น้ำหนักน้อยเนาะ
เออมันแห้ง โอเคท่านผู้ชมกินกินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ เวลาก็ได้แล้วประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มแล้ว สิได้นอนแล้วท่านผู้ชมมื้ออื่นเช้าสิลุกไปยาม กลับหนูแต่เช้าๆ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวจอยก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปท่านผู้ชม สบายดี